สวัสดีครับ วันนี้เป็นรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็จะมาใน ตัวแบรนด์ OceanX นะครับผม ซึ่งวันนี้กล่องอันนี้ให้ดูกล่องก่อนเพราะผมแยกตัวนาฬิกาไว้แล้วเนื่องจากว่าวันนี้มีรีวิวใน ซีรีส์ใหม่ ซึ่งมันจะมีหลายเรือนนะครับผมกล่องทุกเรือนจะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นกล่องกระดาษด้านนอกแล้วก็เปิดออกมา จะเป็นกล่องแบบนี้ครับ ของทาง OceanX นะครับผม ก็เป็นซีรีส์ใหม่ทั้งหมดของทาง OceanX นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นรุ่นไหนครับ ก็ถ้าใครสังเกตเห็นตรงมุมซ้ายล่างนี่นะครับผมก็คือตัว warranty ของรุ่น Speed Racer 2 และก็รุ่นใหม่ล่าสุดที่เราจะมารีวิววันนี้คือรุ่นที่ 3 นะครับผมเป็น Speed Racer รุ่นที่ 3 นะครับ เดี๋ยวมาดูครับผมว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมเอาที่รองก่อน เนื่องจากวันนี้นาฬิกาค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับผม ก็รุ่นใหม่ล่าสุดต้องบอกก่อนว่า Speed Racer เนี่ยมันจะเป็นนาฬิกากลไกควอตซ์นะครับผมที่มาพร้อมกับฟังก์ชันการจับเวลาหรือว่าเรียกว่า chronograph นะครับ ก็รุ่นใหม่ทั้งหมดเนี่ยมีออกเปิดตัวมาอยู่ทั้งหมด5รุ่นนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียว เนื่องจากว่าเป็น รุ่นที่ หน้าตาค่อนข้างที่จะแตกต่างกับรุ่นที่ 2 พอสมควรนะครับ ตัวฟังก์ชันเนี่ยมันจะเหมือนเดิมก็คือเป็นฟังก์ชันตัวจับเวลานะครับผมของทาง Miyota กลไกควอตซ์นะครับ OS 20 ที่จะมีเข็มวินาทีนะครับ เดินอยู่ตรงเลข 6 นาฬิกาวงนี้นะครับ มีวง 3 วงอยู่ อันนี้คือวงจับเวลานะครับ แล้วก็เข็มจับเวลาก็คือใช้ตัวเข็มปกติ ก็คือตัวเข็มหลักตรงนี้นะครับ ที่อยู่นิ่งๆ ถ้าเรากดจับเวลาเราก็จะเห็นว่าเดี๋ยวให้ดูครับ มันก็สามารถที่จะจับเวลาได้ อันนี้คือกลไกที่เรียกว่า chronograph นะครับผม นี่ครับ ก็สามารถจับความเวลาได้ตามปกติ หรือว่าจะใช้จับความเร็วก็ได้นะครับผมว่ามีขอบ tachymeter ตรงนี้ ซึ่งก็มีมาตั้งแต่รุ่นแรก แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีรุ่นไหนบ้างนะครับผมตัวเรือนที่แตกต่างกับตัวก่อนหน้าเนี่ยก็คือว่าสีสันที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ marker นะครับ เดี๋ยวผมหยิบตัวเวอร์ชันแรกมาให้ดูเทียบกัน เวอร์ชันแรกเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมาในสไตล์ของ วินเทจ Daytona หรือว่า Paul Newman ตระกูลนั้นเลยนะครับ คือทำเป็นสไตล์แบบวินเทจเก่าๆโบราณเลย หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเทียบกับสมมุติหน้าขาวด้วยกันนี่ครับ เราจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างอยู่พอสมควรเลยนะครับผม ก็ตั้งแต่ตัว marker ที่เป็นตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นโลหะนะครับเวอร์ชันที่ 3 จะเป็นโลหะสีเงินเงิน นูนขึ้นมานะครับผมมีมิติมากขึ้นวงจับเวลาแตกต่างกันนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงให้มันดูมีความทันสมัยมากขึ้นดูหรูหรามากขึ้นนะครับผมส่วนต่างๆเนี่ยก็เหมือนเดิมก็คือตัวจับเวลาเป็นแบบขันเกลียวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวเรือนเคส 41.5 มิลเท่ากันขัดเงาด้านข้างเหมือนกันแล้วก็ขัดด้านด้านบนนะครับ ก็อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างเวอร์ชันที่1กับเวอร์ชันที่2กับเวอร์ชันที่3นะครับผม Speed Racer นะครับ นี่นะครับผมก็เป็นเครื่องเดียวกันนะครับผมเป็นเครื่องตัวจับเวลา OS 20 ของทาง Miyota เหมือนกัน ทีนี้เนี่ยตัวเวอร์ชันที่3เนี่ยมันจะได้สีสันที่เพิ่มเข้ามานะครับนอกจากรุ่นปกติก็เราจะเห็นว่าตัวเรือนจะมีตัวเรือน stainless steel แบบนี้นี่นะครับตัวเรือน stainless steel ก็จะมีให้เลือกระหว่างหน้าปัดขาวเป็นแพนด้าแบบนี้ก็คือตัววงจับเวลาเนี่ยจะเป็นสีดำครับแล้วก็ตัวหน้าปัดจะเป็นพื้นสีขาว marker ก็จะเป็นตัวโลหะสีเงินนะครับผมเวลาโดนแสงก็ค่อนข้างที่จะสวยกระจกเป็น sapphire ครับขอบ tachymeter ตรงนี้เป็นเซรามิกจุดเด่นของ Speed Racer ก็คือมันให้สเปคมาค่อนข้างดีถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องควอตซ์จับเวลานะครับผมเขาได้ทั้งกระจก sapphire ทรงโดมแบบนี้ ขอบ tachymeter ตรงนี้ก็เป็นเซรามิกเซรามิกดียังไงก็คือว่าสีที่เราเห็นนะครับสีดำตรงขอบเนี้ยมันจะไม่มีวันซีดจางเลยนะครับผมแล้วก็กันรอยได้ด้วยนะครับ ส่วนของด้านบนกระจกก็เป็น sapphire กันน้ำ300 เมตรครับลงว่ายน้ำได้จับเวลาได้นะครับตัวเรือนเงินมีเลือก2แบบก็คือหน้าปัด ที่เป็นสีขาววงดำแพนด้าแบบนี้แล้วก็หน้าปัดอันนี้จะเป็นออกสีเทานะครับผมแล้วก็วงสีดำตัวนี้ค่อนข้างที่ใส่แล้วสวยเลยนี่ครับ marker ก็เหมือนกันครับเป็นโลหะสีเงินเงินเนี่ยนี่ให้ซูมให้ดูนะครับนี่ครับ ตัวนี้สวยนะครับผมใครที่ต้องการ ความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับเนื่องจากเวอร์ชั่นที่2เนี่ยมันจะเป็นตัวแบบวินเทจเดี๋ยวผมลองทาบให้ดูนะครับ 41.5 มิล ถ้าปัดสีเทานี่ก็สวยมันดูหรูหรามามันจะเหมือนกับ Daytona ยุคใหม่ๆขึ้นมาหน่อย นะครับผมแล้วก็เป็นเครื่องควอตซ์ของ Miyota ก็ไว้ใจได้แล้วนะครับทนทานแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้ประมาณ5ปี นี่ครับ 41.5 มิลข้อมือผมประมาณสัก 6.5 ถึง 6.6 มิล6.6 นิ้วนะครับผมประมาณนี้ ใส่ได้สบายๆสวยครับได้ทุกข้อครับไม่กลางแน่นอนนี่ครับ นี่คือเรือนเทาหน้าปัดเทานะครับวงดำจับเวลา แล้วก็อีก option หนึ่งที่เขาทำมาก็คือที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยทำมาเลยนะครับผมนอกจากตัวเรือนที่เป็น steel ให้เลือก2แบบอย่างนี้ใครชอบเรียบๆก็2รุ่นนี้นะครับ ใครที่ชอบอะไรที่แบบแตกต่างออกมาหน่อยก็จะมีตัวเรือนตัวนี้ครับ เป็น DLC ความคุ้มมันอยู่ที่ตรงวัสดุตัวเรือนนะครับผมเป็น stainless steel แล้วก็ตัวเรือนทำเป็นแบบ DLC ครับสังเกตเห็นว่าสีดำสนิทมากแล้วก็สีดำด้าน ทำมาค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมในราคานี้นี่ครับ ก็เป็นตัวเรือนสีดำแบบสปอร์ตนะครับใครที่ต้องการตัวจับเวลาแล้วรู้สึกว่าใส่แล้วให้มันดูสปอร์ตดูไม่แก่นะครับผมก็แนะนำตัวเรือนดำตัวนี้ นี่ครับใส่ท่าไปดูครับ marker พอมันเป็นโลหะสีเงินเงินมันก็เลยดูชัดเวลาเล่นกับแสงได้ดีนะครับเนี่ย marker มี1 ถึง 12ครับ นี่ครับสีดำก็สวยนะครับดูเป็น chronograph ที่แบบ โอเคแล้วก็เข็มตัวจับเวลาเข็มวินาทีถ้าเราสังเกตเห็นจะเป็นสีแดงก็จะมองชัดตัดกับตัวหน้าปัดที่เป็นสีออกเทาๆนะครับผม นี่ครับค่อนข้างที่จะสวยเลยตัวนี้ ราคาต่างกันนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมบอกก่อนนะเนี่ยราคาเท่าเดิมเลย 11,500 นะครับตัวเรือนเงินตัวเรือนที่เป็นสีแบบนี้เพิ่มใหม่แค่1,000 เดียว 12,500 แล้วเดี๋ยวมีโปรโมชั่นอีกลองไปดูกันได้นะครับผมหน้าเว็บหรือว่า inbox เข้ามาเดี๋ยวมีโปรโมชั่น เวลาตั้งเวลาเป็นแบบเกลียวนะครับผมนี่เหมือนกันทุกรุ่นนะครับหมุนเกลียวได้นะครับผมแล้วก็ได้การดึงตั้งเวลาได้แบบนี้ครับ นี่ครับ เวลาเก็บมันประโยงก็เป็นเกลียวหมุนหาตัวเรือนแบบนี้ครับกดเข้าไปด้วยนิดหนึ่งตัวจับเวลาอย่างที่บอกครับเป็นแบบเกลียวด้วยเหมือนกันคือถ้าเราไม่คลายเกลียวเนี่ยกดจับเวลามันจะไม่ทำงานนะครับผมเหมือนกับ Rolex Daytona นะครับคือต้องหมุนคลายเกลียวแบบนี้ก่อนกดถึงเราถึงได้กดจับเวลาได้ นี่ครับผม กดอีกครั้งนึงก็เป็นหยุดแล้วครับแล้วก็ reset นี่ครับเข็มตีกลับมาที่เดิม อันนี้คือตัวเรือนดำนะครับผมเป็น DLC คุ้มๆนะครับปกติเครื่องควอตไม่ค่อยมีใครทำ DLC กันสักเท่าไหร่ แล้วก็เป็น DLC คุณภาพดีด้วยนะครับของ Ocean X เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคแล้ว นี่ครับ แล้วก็อีก2เดือนที่เหลือก็จะเป็นโทนสีแบบหรูๆหน่อยหนึ่ง และรุ่นที่น่าจะขายดีที่สุดเลยก็คือรุ่นนี้ครับนี่คือตัวเรือนสี Rose Gold PVD ครับ ดูหรูหราแล้วก็ดูสวยมากแล้วก็เป็นการเก็บงานเหมือนกับตัว automatic ทุกอย่างเลย นะครับผมตัวสายเนี่ยเราสังเกตเห็นเป็นการ PVD อย่างดี ลายขัดสวยๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดู อย่างนี้ครับลายขัด เนี่ยลายขัดดีมากนะครับผมสี rose gold ถึงบานพับด้านข้างมันขัดเงาด้วยเล่นด้วยนะครับผมเล่นขัดเงาขัดด้านในตัวเรือนที่ถึงแม้ว่าเป็นเรือนควอส นี่ครับ นี่คือตัวสีหน้าปัดช็อกโกแลตนะครับสีน้ำตาล นี่ครับสวยมาก ดูหรูหราแล้วก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ลูกค้า เมื่อวานนี้ผมเพิ่งลงคลิปวิดีโอไปใน Facebook ก็ลูกค้ายังไม่ได้ลงราคานะครับแค่บอกว่าเดี๋ยวตัวนี้จะมีขายก็มีลูกค้าถามเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ ตัวจับเวลาก็เหมือนกันครับเส้นเข็มมันจะเป็นสีทองนะตัวนี้นะครับมาพร้อมกับขอบ tachymeter เหมือนกันนี่นะครับเซรามิกตัวเรือน rose gold สี rose gold PVD ทนทานอยู่แล้วนะครับ PVD ของทาง Ocean X หรือว่าใครที่เคยใช้ Aikon มาก่อนก็เคยทำ rose gold ก็ ยังไม่เคยเจอปัญหาที่ว่าสี rose gold มันมีปัญหานะครับนี่ครับ สวยนะครับใส่แบบหรูๆสี rose gold เนี่ยข้อดีของมันอย่างหนึ่งเลยก็คือสีมันจะไม่ได้ดูแก่ ก็คือใส่ได้นะครับ ใส่แบบหรูๆเท่ๆนะครับผม แล้วสายเหล็กนี่ใส่กันได้ทุกชุดอยู่แล้วนี่ครับ ค่อนข้างที่จะสวยมากรุ่นนี้นะครับ แนะนำเลย ใครที่ชอบตัวเรือนแบบสี rose gold เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะโอเคเลย ตัดกับน้ำตาลนะครับผมแล้วก็ นี่ถือได้ว่าเป็น สีใหม่ของทาง OceanX Speed Racer นะครับผมที่เป็นตัวจับเวลา เพราะว่าสี rose gold นี่ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ สายเหล็กด้วยนี่ครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งเลยก็คือหน้าปัดขาวครับเป็นสองกษัตริย์ครับสองกษัตริย์ก็โดยปกติเราจะเห็นอยู่ในตัวพวก Vintage Chuck Master พวกนี้อยู่แล้วนะครับผมก็นี่ครับ ก็มีตัวสองกษัตริย์ให้เลือกก็มีหน้าปัดเดียวนะครับ เป็นสีขาวแบบนี้ แล้วก็สี marker ไอตัวแผ่นเพจเนี่ยข้างในเนี่ยที่เป็นตัวเลขเนี่ย marker เนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัว rose gold PVD ที่อยู่ที่สายด้วยแล้วก็ตัวเม็ดมะยมต่างๆนะครับ เหมือนกันหมดเลย นี่นะก็เป็น option ให้เลือกนะครับผม ราคามันจะเรียงตามแบบนี้ครับ ตัวไหนก็คือที่มี stainless steel หรือว่าสองกษัตริย์พวกนี้นะครับผมจะราคาเท่ากันหมดเลย สามตัวนี้นะครับผมว่าราคาที่จะอยู่ที่11,500นี่นะครับ11,500ทั้งสามรุ่นเลยนะครับผมมีส่วนลดอีกแน่นอนนะครับผมแล้วก็ผ่อน0%ได้ด้วยนะครับ ตอนนี้Shopee ต่างๆ เดี๋ยวจะทยอยเอาลง Shopee ด้วย นี่นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นสีตัวเรือนล้วนๆเลยดำล้วน rose gold ล้วนแบบนี้ก็จะแพงใหม่แค่1,000นะครับผมว่าอยู่12,500เท่านั้นเอง มีส่วนลดต่างๆนานาให้นะครับ เครื่องมาตรฐานนะครับผมเป็นเครื่องของทาง Miyota แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้ประมาณเคลมไว้ว่าประมาณ 4-5 ปีนะครับผมก็ค่อนข้างที่หายห่วงไปแล้ว เป็นเครื่องมาตรฐานอยู่แล้วด้วยกันน้ำได้แน่นอน 300 เมตรลงว่ายน้ำได้ นะครับผมแล้วก็จับเวลาได้ด้วยฟังก์ชันต่างๆ วัสดุที่ใช้มาเหมือนกับตัว automatic ทุกอย่างครับ ขอบ tachymeter เซรามิกกระจก sapphire ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง OceanX ในตระกูล chronograph จับเวลา ก็ลองแวะเข้ามาชมได้นะครับผมท่านไหนที่ต้องการรูปเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาในทาง Inbox หรือไม่ก็ใน YouTube ก็ได้นะครับผมขอบคุณมากนะครับ